การเกษตรนะครับผมถ้าอยากจะทำเนี่ยสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของน้ำนะครับผมอันดับที่2รองมาก็คงจะเป็นเรื่องของดินนะครับแต่ที่นี่นะครับที่แปลงนี้นะไม่มีทั้งระบบน้ำนะครับผมแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นหินซะเยอะนะครับแต่ทำไมเกษตรกรที่ผมมาเที่ยวในวันนี้นะครับผมมาดูในวันนี้เนี่ยเขากลับอยู่ได้ด้วยการทำการเกษตรนะครับแต่พืชของเขาเนี่ย ก็ต้องเป็นต้องใช้น้ำเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ใช้แต่ทำไมเขาถึงอยู่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก
ถ้าโต๊ะม้าหินอ่อนรับแขกของเพื่อนๆนะ รอบๆตัวมีแต่ไม้ด่างที่แบบ Limited Edition ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะ บางคนมีเงินแต่ก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะทุกอย่างเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่มีตามท้องตลาดนะครับผม มันค่อนข้างที่จะว้าวมากๆเลยนะสำหรับตรงนี้นะ ด้านหลังนี้ กอเบิ่มเลยนะครับด่างและทานได้ด้วยนะไผ่ข้างหลังเนี่ย
ใช่เลยเพื่อนๆที่นี่คือสวนไม้ด่างที่ใหญ่ต้นๆของที่ผมรู้จักเลยแหละ <laughs> ของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็มีน้องไก่ด้วยนะข้างหลังเนี่ยก็เป็นไม้ป่าด่างนะครับที่นี่ก็คือทุกด่างนะครับผมด่างยันย่านะอย่างที่เห็นเราเมื่อกี้เนาะต้องใจรักและมีไอเดียมากขนาดไหนถึงเปลี่ยนพื้นที่ที่มีแต่ก้อนหินเนี่ยให้มันกลายเป็นพื้นที่สวยงามพร้อมกับไม้ระดับ rare item ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆหูอย่างนี้หูอยากได้อันนี้คือต้นเล็บมือนางนะครับผมดอกหอมๆนะครับเป็นไม้เลื้อยซึ่งตัวนี้ด่างนะโอ้ยอันนี้ว่านนางพิมพ์นะครับเนี่ยที่นี่มีแต่ไม้ limited edition ทั้งนั้นซึ่งบางต้นนะไม่สามารถเปรียบมูลค่าได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีตามท้องตลาดอย่างต้นด้านหลังเนี่ยเป็นไม้ชนิดที่ว่า rare ที่มากๆ
ด่างทุกอย่างด่างยันย่าไว้ EP หน้าเดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับพี่เขาดีกว่าว่าเขาทำเกษตรในพื้นที่แห้งแล้งแบบนี้ได้ยังไงที่สำคัญนะหมดในมูลค่าน่าจะหลายล้านเลยนะ ก็เดี๋ยวกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวมาพบกันนะครับ